สรุปเน้นๆ 5 เรื่องเด่นประชุมครม.สัญจรจังหวัดหนองบัวลำพู โดยนายกเศรษฐาทวีสินได้นำทีมประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนะครับในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนองบัวลำพู บึงกาฬ เลย หนองคาย และอุดรธานี ซึ่งมีการสรุป 5 เรื่องเด่นในการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ 1 คือส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ดูแลและกำชับเพิ่มศักยภาพกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดหนองบัวลำพูที่เป็นเมืองรองแต่มีวัฒนธรรมและอาหารน่าสนใจรวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วย 2 ด้านการบริหารจัดการน้ำนายกได้สั่งการให้ทำฝายเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งรวม 92 ฝายและให้กรมประมงนำพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยเพื่อเพิ่มปริมาณปลาในแหล่งน้ำ 3 ด้านคมนาคมคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาการเชื่อมต่อเส้นทางสัญจรในกลุ่มจังหวัดใกล้เคียงเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรและเกิดความเจริญได้มากขึ้น 4 ด้านการส่งเสริมสินค้า OTOP นะครับนายกได้กำชับให้สนับสนุนช่องทางการจำหน่ายสินค้า OTOP โดยให้ทางกระทรวงคมนาคมหารือในการใช้สถานีกลางบางซื่อเป็นช่องทางจัดจำหน่ายสินค้ารวมถึงช่องทางพัฒนาร้านค้าพร้อมกับส่งเสริมการค้าขายผ่านระบบออนไลน์โดยให้กระทรวงดิจิทัลและกระทรวงพาณิชย์ร่วมกันจัดทำแพลตฟอร์มเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงสินค้ามากขึ้น และ 5 ในเรื่องของการผลักดันเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวพัฒนาเส้นทางคมนาคมและแก้ไขปัญหาสิทธิที่ดินทำกินให้กับชาวหนองบัวลำพู 5.1 การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสกายวอล์กภูแอนซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำอำเภอโนนสังเป็นจุดชมวิวเหนือเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งจะทำให้เห็นภาพที่สวยงามของอุทยานแห่งชาติและเขื่อนอุบลรัตน์เป็นการเติมเสน่ห์ให้จุดท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ 5.2 เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมขนส่งใน 5 กลุ่มจังหวัดของภาคอีสานตอนบนหนองบัวลำพู เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี พร้อมสร้างทางเลี่ยงเมืองแก้ไขปัญหาถนนจากจังหวัดเลยผ่านอำเภอนากลางเพื่อความสะดวกในการเดินทางและลดอุบัติเหตุ 5.3 เพิ่มพื้นที่เขตชลประทานให้เป็น 150,000 ไร่ด้วยโครงการสร้างฝายที่บ้านนาไร่ตำบลดงมะไฟและฝายกั้นลำน้ำขนาดเล็กอีกรวม 92 ฝายซึ่งจะช่วยกักเก็บน้ำในหน้าฝนไว้ใช้ในภาคเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ในหน้าแล้งรวมถึงสร้างประตูระบายน้ำที่ลำพะเนียงซึ่งเป็นลำน้ำสำคัญที่จะช่วยควบคุมน้ำในหน้าฝนและหน้าแล้งเพิ่มน้ำให้กับพื้นที่เกษตรของจังหวัดหนองบัวลำพู 5.4 เพิ่มชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ซึ่งแต่เดิมจะมีเฉลี่ยหมู่บ้านละ 2-3 คน เพิ่มเป็น 7-10 คน โดยจะมีการฝึกอบรมการสอดส่องดูแล และแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน 5.5 แก้ไขปัญหาสิทธิที่ดินทำกิน โดยกรณีเกษตรกรที่ถือครองที่ดินสปก. 4-01 ไว้เกิน 3 ปีแล้ว จะสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อใช้ประโยชน์แปลงสินทรัพย์เป็นทุนได้ โดยมีพื้นที่เกษตรประมาณ 950,000 ไร่ในจังหวัดหนองบัวลำพูจะได้รับประโยชน์นี้ ซึ่งในส่วนของโฉนดจะเริ่มทยอยออกได้ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 67 เป็นต้นไป นี่คือสรุปประเด็นเด่นๆครม.สัญจรจังหวัดหนองบัวลำพูและพื้นที่กลุ่มจังหวัดเชื่อมโยงนะครับ ก็เป็นตามแนวทางของท่านนายกเศรษฐาและคณะรัฐมนตรีในการช่วยเหลือพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆตามความเหมาะสม โดยเฉพาะพื้นที่เมืองรองตอนนี้ต้องเร่งพัฒนาเป็นพิเศษครับ